กำลังทอด เอ่อ ตัวอิ่วก้วยสำหรับลูกค้าที่สั่งแบบทอดนะคะ ทีนี้จะให้ดูว่า เดี๋ยวได้ทานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเรียกรีบเรียกไลน์แมนให้ดู ทีนี้จะให้ดูว่าตัวขนมที่เราห่อไว้อะค่ะ แม่นันใช้วิธีฟรีซก่อน เพื่อกันว่า เอ่อ ตัวขนมเขาจะเสียรูปนะคะ แม่นันใช้วิธีฟรีซ พอออกจากฟรีซเนี่ย รอเขาคลายตัว คลายความเย็นแป๊บเดียว เราก็สามารถลงทอดได้เลย เพราะฉะนั้นในส่วนที่ทอดแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อ่า ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เสียรสชาติใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวกำลังจะได้ทานกันแล้วนะ ส่วน เอ่อ สำหรับใครที่สั่งแบบฟรีซนะคะ แม่นันจะทยอยส่งให้ เอ่อ พรุ่งนี้เช้าส่งให้ก็จะถึงวันเสาร์นะคะ เอ่อ ทันทีที่ได้แล้วรีบนำเข้าฟรีซก่อน จนกว่าจะถึงวันที่ต้องการจะทอดนะคะ ให้นำออกจากฟรีซ หมายถึงว่าให้รีบ พอออกจากฟรีซปุ๊บ ให้รีบดึงตัวขนมที่มีฐานรองนะคะ รีบดึงออกมาเพื่อใส่ในภาชนะตัวอื่นก่อน แล้วรอขนมเขาคลายความเย็น จนเราสามารถ เอ่อ จับได้ว่าตัวขนมเราเขาเริ่มนุ่ม เราถึงจะลงมาทอดในน้ำมันร้อนๆนะคะ ใช้ไฟกลางถึงไฟอ่อน แต่ครั้งแรกที่จะลงอ่ะ เราต้องตั้งน้ำมันให้เดือดจัดให้ร้อนจัดนะคะ แล้วก็รอเขาระอุไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเราใช้ไฟกลางแล้วร้อนไป ปรับไฟอ่อนนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าไฟเริ่มแรงถึงแม้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เราปรับไฟเบาลง เพราะถ้าไฟแรงไปเนี่ย ตัวขนมเขาจะสีเข้ม เดี๋ยวพอเขาเริ่มสุกเนี่ย เขาก็จะฉาๆแบบนี้ค่ะ ใช้น้ำมันพอสมควรนะคะ คืออย่าให้ตัวขนมเนี่ยไปติดกระทะมากไป เนี่ยค่ะ ให้ออกมาลักษณะนี้นะคะ อันนี้รสผักนะ ไส้ผัก ไส้กะหล่ำ เดี๋ยวจะทอดไส้กะหล่ำขึ้นมาให้หมดก่อน เพราะว่าค่อนข้างเยอะ ค่ะ แล้วเราก็ลงเซตใหม่ลงไปเนี่ยค่ะ ถึงแม้เราจะมองว่าเอ๊ะข้างก้นเขายังแข็งอยู่ แต่ว่าตัวนี้เริ่มนุ่มไม่เป็นไร ใส่ลงไปได้เลยค่ะ นะคะ ถ้ารอจนนิ่มเลยเนี่ย เดี๋ยวก้นเขาจะขาดจากกัน และจะทอดลำบาก อย่างเงี้ยลงได้ละ เวลาลงขนมนะคะ แนะนำนิดนึงค่ะว่าถ้าจะลงก็ลงพร้อมกันกี่ชิ้นก็ว่าไป แต่อย่ารอให้ส่วนที่เขาทอดแล้วเริ่มเกรียม แล้วเราไปใส่ชิ้นใหม่เนี่ย ตัวแป้งเขาจะติดกับตัวเก่านะคะ เดี๋ยวไส้เขาจะแตกออกมา เกียวยกถาดนั้นไปเลยแล้วเดี๋ยวเราแพ็ค แพ็คเอ่อผักล้วน ผักล้วนแปดกล่อง เอาผ้าหาผ้าออกก่อน ผักล้วนแปด
อันนี้คือ
เอ่อใช่นั่นคือผัก ยกไปเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาทางนี้ ถ้าไม่พอเดี๋ยวมาเอา ค่ะ จะให้ดูตัวอย่างนะคะ ว่าถ้าเราพักแป้งจนเนื้อแป้งเขานิ่มเกินไปค่ะ แป้งเขาจะย้วย แล้วบางทีมันติดมือแล้วจะทำให้แป้งขาดนะคะ ถ้าเกิดอาการอย่างนี้มีแป้งขาดไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็ค่อยๆ ค่อยๆเก็บเขา ค่อยๆปิดเขานะคะ นำส่วนเกินก็ได้มาปิดเขานะคะ ค่อยๆแตะ ค่อยๆแตะ แล้วรีบนำลงทอดนะคะ ประมาณอย่างนี้ค่ะ จับแล้วไม่ติดมือ จับแล้วเขายังเป็นรูปทรงอยู่นะคะ ถึงเขาจะยังเย็นอยู่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าแป้งเขาจะนิ่มนิดเดียว เราก็สามารถลงได้แล้ว ค่ะ ลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะ กำลังทอดนะคะ เดี๋ยวจะเรียก เรียกม้าด่วนไปให้เลยค่ะ ระวังนะหน่อไม้กระตับ